ก็ยืนยัน แสดงเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ว่าอยากจะมาเป็นผู้ว่า นะครับ นะหาเสียงก่อนคนอื่นเนี่ยคนอื่นเนี่ยบางทีเอาเปรียบด้วยนะ อยู่มาเปิดตัวใกล้ๆใช่ไหมแต่ว่าคุณชัชชาติได้เปิดตัวมาต้องนานเพราะฉะนั้นว่าการที่คุณชัชชาติได้เป็นผู้ว่าเนี่ยมันสมศักดิ์ศรี นะครับนะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจของชาวกทม ที่เราคิดว่าเราเลือกไม่ผิดคน กับคนที่มาเปิดตัวแล้วได้รับการเลือกตั้งเนี่ยผมว่าบางทีมันทุเรศเกิน นะนี่คือเขาแสดงความจริงใจตั้งใจอย่างมากเนี่ยแล้ววันนี้เขาสมหวังเนี่ย พวกเราควรจะชื่นชมยินดี ด้วยคะแนนที่ท่วมท้นมหาศาลนะครับ เพราะนั้น วันนี้ไม่มีข้อสงสัย การเข้ามารับตำแหน่งผู้ว่าของคุณชัชชาติมาด้วยมติของมหาชน แต่คนที่บอกว่าจะไม่ยึดอำนาจและยึดอำนาจ ใช่ไหมครับ บอกว่าไม่ยึดอำนาจและยึดอำนาจนี่คือหนึ่งความสง่างามไม่มีแล้ว ใช่ไหม แล้วบอกว่ายึดอำนาจเสร็จแล้วยังหลอกต่อนะครับ นะว่า จะไม่อยู่นานจะไม่เป็นนายกแล้วก็เป็นนายกอีกเนี่ย นี่คือแสดงคนแล้วปากอย่างใจยาง โกหกหน้าด้าน นะครับคำพูดของตัวเองไม่มีความหมาย คนเรานะครับนะ ไม่มีสัจจะนี่มันแทบจะไม่ใช่คนแล้ว ใช่ไหมครับคนที่จะเป็นชนปกครองนะครับ อย่างน้อยต้องมีสัจจะนะพี่น้อง คำพูดต้องเชื่อถือได้ครับถ้าคุณโกหกประชาชนถึง2 ครั้งเนี่ยและเป็นเรื่องที่สำคัญด้วย ใช่ไหมครับ โกหก แล้วก็ทำตัวเนียนเฉยไม่รู้สึกผิด กับการที่ตัวเองได้ผิดคำพูดเลยนะ ใช่ไหม ดังนั้นมันเนี่ยเมื่อเอาสองคนนี้มาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันก็คือฟ้ากับนรก นะ ใช่ไหมครับ นั้นความสง่างามมันไม่มีเหลืออยู่เลยนะ แต่ประชาชนก็ไม่มีทางเลือก ก็ต้องกัดฟันทนนะทำไงได้นี่วา ใช่ไหมครับประชาชนปฏิเสธได้ที่ไหน นะมี44ใช่ไหมมีทั้งกำลังทหาร มีทั้งอำนาจรัฐในมือใครจะไปสู้ได้นะครับ นะฉะนั้นการมาอยู่ในตำแหน่งนายกนี่ไม่มีความสง่างามแม้แต่นิดเดียว นะมีแต่ความน่าขยะแขยง แล้วหลังจากรับหน้าที่แล้วนะก็ดูสิครับ ยัดเยียด ประชาชนไม่เต็มใจก็ยัดเยียด ไม่ได้ด่านะนี่กูพูดความจริงทั้งนั้นนะถนอมใช่ไหมตรงไหนที่กูพูดไม่จริงเนี่ยเวลาคุยเรื่องนี้ต้องจับเข่าคุยกันนั่งท่าแบบนี้นะ ใช่ไหมครับ นั้นเนี่ย แล้วหลังจากนั้นมานะดูนะครับ คุณชัชชาติใช้การไลฟ์สด ในการ เผยแพร่ผลงานตัวเองถึงประชาชน แต่อีกคนหนึ่งใช้การโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ <laughs> บังคับให้มึงต้องดูนะทุกช่องนะ ช่วงเวลานี้กูจะมามึงห้ามดูละคร ห้ามดูเฮียอะไรงั้นต้องดูกูคนเดียวเท่านั้นใช่ไหมครับประชาชนไม่มีทางเลือกนอกจากปิดทีวีหนี ใช่ไหม ดูดิครับเนี่ยการเปรียบเทียบกันแบบช็อตต่อช็อตเนี่ย มันฟ้ากับนรก มันทองคำกับขี้ <laughs> แล้วยังจะให้ผมพูดอะไรผมไม่ได้ใส่ร้ายนี่ตรงไหนที่ผมพูดไปจริงก็เถียงมาดิ ใช่ไหมครับ เอาต่อนะครับ นะ ผมไม่กลัวเลยนะนายกจะฟังคลิปนี้นะอยากฟังก็ฟังไปเลยแล้วฟังหลายๆรอบเลยตรงไหนไม่จริง ใช่ไหมครับ คนหนึ่งมาอย่างคะแนนท่วมท้น เอาคะแนนทุกคนรวมกันนะครับ ยังสู้ไม่ได้เลย ตัดคะแนนทิ้งหนึ่งไป1 ล้านยังชนะเลย ใช่ไหมครับ ดังนั้นไอ้นี่คือสิ่งที่มันยิ่งใหญ่และสง่างามมากเพราะผมเป็นคุณชัชชาตินะผมมัน โคตรมีความสุขครับ กับสิ่งที่ประชาชนมอบให้และสิ่งที่ท่านมอบคืนกลับมาก็ทำให้ประชาชนที่เลือกรู้สึกมีใครบ้างที่รู้สึกผิดหวัง ที่กาคะแนนให้คุณชัชชาติ ไม่มีใครรู้สึกผิดหวังเลย แถมยังคนที่ไม่เลือกคุณชัชชาตินะ ยังไม่รู้สึกเสียใจด้วยที่คนที่ตัวเองเลือกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ด้วย เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นมิติใหม่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ แต่สิ่งที่คุณประยุทธ์ทำมาแล้ว ยึดอำนาจมา จากการที่บอกจะไม่ยึดอำนาจ เป็นนายก ทั้งที่ตัวเองบอกจะไม่เป็นนายก สืบทอดอำนาจทั้งที่บอกว่าจะไม่สืบทอดอำนาจ และที่เลวร้ายที่สุดนะครับ เขียนกติกา เพื่อเอื้อตัวเองได้กลับมาเป็นนายกนะครับเป็นกติกาที่ตัวเองใช้เอง คนอื่นลงเลือกตั้งกันแทบตายห่า ตัวเองไม่ต้องลงเลือกตั้งนั่งอยู่เดี๋ยวมีคนมาเชิญกูเป็นนายก ทุเรศไหมคุณว่าทุเรศไหมกันเนี่ยกูไม่ได้ด่านะเนี่ยกูแค่บอกว่าวิธีการมันทุเรศ ผมไม่กลัวหรอกครับว่าผมพูดความจริงเนี่ยผมไม่ได้หมิ่นประมาทนี่มันเรื่องจริงอ่ะ นะผมไม่ได้ว่าเลยผมบอกวิธีการมันทุเรศผมไม่ได้บอกว่าใครทุเรศ ใช่ไหมครับ วันนี้ยังมีความสุขอยู่ก็ตามสบายไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว นะครับผมไม่ได้ด่าเนี่ยศาลบอกว่าผมสามารถวิจารณ์ด้วยสุจริตทำได้ แต่อย่าไปด่าเขานั่นเองไปด่าเขาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ทำไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่ถ้าวิจารณ์ด้วยข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง ทำได้ครับ ตามรัฐธรรมนูญด้วยครับ นะ มันไม่กลัวหรอกครับ ถ้าเรื่องนี้ผมก็บอกรับปากศาลนะว่าผมไม่ด่าไง ผมก็บอกผมควรจะหยุดไหมศาลบอกว่าอย่าหยุดซิอย่าท้อซิ ศาลก็บอกว่าคนอย่างคุณม้าก็ดีแล้ว แต่เพียงในปรับนิดนึงเท่านั้นเองก็สุดยอดเลยนะครับศาลนั้นเป็นคนบอกผมเองนะว่า คืออย่าด่า อย่าไปด่าใครเขา นะไปด่าเขาเนี่ย มันผิดกฎหมาย แต่การวิพากษ์วิจารณ์ไม่ผิดกฎหมายทำได้ตามรัฐธรรมนูญ แล้วก็ศาลนั้นก็ให้กำลังใจผมว่าอย่าท้อนะ ต้องสู้ นะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ตามปกติ แต่อย่าไปด่ากันเอง นั้นผมไม่กลัวหรอกครับ เอ่ยชื่อก็ได้ครับเพราะเขาเป็นบุคคลสาธารณะที่เราสามารถพูดถึงได้ ถ้าการพูดถึงนั้นเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต ถ้าอย่าด่าไอ้เหี้ยหนอมอย่างเงี้ยผิด แต่ผมไม่ได้ด่านะครับผมแค่วิจารณ์แล้วก็เปรียบเทียบไปดู ระหว่างนายกอยู่ครบวาระหรือยุบสภาไหนก็คือ ถ้ายุบสภาตอนนี้ก็ยังดีนะ คือเขาก็มีสิทธิ์รักษาการแล้วก็ เลือกตั้งกันแต่อยู่ครบเวลา วาระก็เสียเวลาไปอีก ครับนะ จะอยู่ครบวาระก็แสดงประเทศก็เสียโอกาสไปอีกหลายเดือนอยู่ อาจจะไม่ถึงปีแต่ก็มันก็เสียเวลานะ เวลาทุกวินาทีมันมีค่ามากนะ สำหรับคนที่มีฝีมือเนี่ย ในเวลา1 เดือนเนี่ยเขาทำอะไรเยอะแยะไหมครับ แต่คนสังกระบวยเนี่ย ไม่ได้ด่านะบอกคนสังกระบวยหมายถึงคนที่แม่งสังกระบวยอะไรมา อยู่เท่าไหร่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ประเทศก็เสียโอกาส ใช่ไหมครับ ใช่ไหม วันนี้นะครับ1 เดือนของผู้ว่าชัชชาติทำให้คนรักได้ทั้งประเทศ นะ แต่8 ปีของนายกเนี่ยทำให้คนชัง เกือบทั้งประเทศ ไอ้ที่เหลืออยู่ก็ไอ้พวกสลิมกับไอ้พวกลูกนก ใช่ไหมครับไอ้พวกนี้ มันทำมาหาแดกยังไม่เป็นไง มันชอบของแจกมันชอบแดกของฟรีไง มันถึงชื่นชมไง มันไม่สนใจพวกนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวทั้งที่ประเทศเป็นหนี้มหาศาล แต่มันก็ชื่นชมเพราะมันได้ของแจกได้แดกของฟรีไง แค่นั้นแหละผมไม่ได้ด่านะเว้ยนี่พูดความจริงตรงไหนผิด ไม่ได้ใส่ร้ายด้วย นะ วันนี้ผมนึกว่า จากนี้เป็นต้นไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณชัชชาติทำเนี่ยมันจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ นะครับไอ้คนที่จะมาหลังอย่างนี้นะคนที่จะมาเป็นผู้ว่าหลังอย่างนี้นะมึงดูดิว่าตัวอย่างที่ดีก็ทำให้แบบไหน นี่แค่ผู้ว่านะ ยังทำได้ขนาดนี้ถ้าเขาเป็นนายกล่ะ ประชาชนจะมีความสุขขนาดไหนใช่ไหมครับพี่น้อง คนเราเนี่ย ถ้าทำความดีมันไม่มีเหตุผลที่ใครจะมาคัดค้าน วันนี้ผู้ว่าชัชชาติมาคนเดียวไม่ได้มีสกพ่วงมาด้วยนะ มีอย่างเดียวครับประชาชนยืนเคียงข้าง ผมเชื่อว่าไอ้สกก็ไม่กล้าซ่าหรอก ใช่ไหมครับมันไม่มีเหตุผลเลยที่จะมาขัดแข้งขัดขาผู้ว่าชัชชาติท่านก็บอกแล้วว่าท่านทำงานได้กับทุกคน ด้วยผลประโยชน์ของชาวกทมเป็นที่ตั้งนะครับ นะ คุณดูนะผมจะเปรียบเทียบดูทีละช็อตไปเรื่อยๆก็ได้นะวันนี้ในวันอาทิตย์วันหยุดนี้นะผมเชื่อหลายคนฟังผมจะมีความสุข แต่มีไอ้พวกสลิ่มกับลูกนกท่านเนี่ยที่รู้สึกทรมาน กับไอ้พวก IO ที่ถูกจ้างมานะ